ใน Solo Leveling ผู้ชมหรือผู้อ่านส่วนใหญ่อาจจะเคยเห็นการต่อสู้ระหว่างพระเอกซงจินวูกับราชามดเบลุไปแล้วใช่ไหมล่ะครับ แต่ผมเชื่อว่าก็คงมีหลาย ๆ ท่านนะครับผมที่อยากเห็นการต่อสู้ระหว่างโกโตะร่วมมือกับซงจินวูเพื่อไปปราบราชามดนะครับผมซึ่งในอนิเมะหรือมังงะเนี่ยโกโตะก็น่าจะรู้กันนะครับว่าเขาเป็นยังไงนะฮะแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม Solo Leveling นะครับผมซึ่งในเกม Solo Leveling นี้นะครับผมจะเปิดโอกาสให้ซองจินอูนะครับร่วมมือกับโกโตะริวจินะครับผมและเพื่อนร่วมทีมอีก สอง ท่านนะครับผมในการไปปราบราชามดเบลุนะครับซึ่งเราสามารถเลือก line up ตึงๆ เพื่อไปสู้กับพี่แกเขาได้เลยนะครับผมสามารถจัดได้ สี่ คนเลยนะครับแต่ hunter หลักที่ทุกคนอยากเห็นกันเลยก็น่าจะเป็นซองจินอูกับพี่โกโตะริวจินะครับผมก็มาดูกันนะครับผมว่าการร่วมมือครั้งนี้จะเป็นยังไงนะครับมาครับผมเราก็ไปที่ story กันนะครับแล้วก็ไปที่ chapter ยี่สิบสาม นะครับแล้วเราก็กดไปที่ราชาที่แท้จริงนะครับนี่ครับพอเข้ามาปุ๊บเขาจะให้เราจัด line up นะครับผมซึ่งตัวพระเอกของเราก็คือซองจินอูนะครับกับโกโตะริวจิเพื่อนร่วมทีมของเขานะครับผมเราก็สามารถเปลี่ยนตัวตึงได้อีก สอง คนนะครับก็สำหรับ line up ที่ผมจัดก็จะเน้นตัวตึงเลยละกันนะครับผมนี่ครับผม hunter อันดับหนึ่งและโนหนึ่งคนที่ สี่ ที่ผมเลือกนะครับผมก็คือประธานโกกอนนีนะครับผมหัวหน้าสมาคม hunter อันดับหนึ่งของทางเกาหลีนะครับผมนี่ line up ทีมผมแม่งสุดตึงโนหนึ่งทั้งนั้น บอกเลยว่าราชามดมีร้องไห้นะครับเจอเซตนี้ไป และที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับความพร้อมในวันนี้นะครับผมนั่นก็คือโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ Oppo เอ ห้า Pro ห้า จี นะครับผมซึ่งที่ผมมาเล่นอันนี้ก็คือโหมด Story นะครับจริงๆมันมีโหมดออนไลน์ด้วยนะครับทุกคนแต่ถ้าเล่นในโหมดออนไลน์เนี่ยก็บอกเลยนะครับว่าสัญญาณเสถียรแน่นอนนะครับผมเพราะว่าโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับเขามี เอ ไอ Link Boost สองจุดศูนย์ นะครับช่วยให้สัญญาณในการเล่นเกมเนี่ยไหลลื่นอย่างเสถียรนะฮะพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยดีกว่านะครับผมไป ถึงเวลาแล้วที่จะตัดสินว่าใครคือราชาที่แท้จริง ไปเลยครับผมพี่ซองจินวู โอ้โห skill ราชามดยังเท่หรือเปล่าครับเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรยังไม่มีอะไรครับผมเกมนี้ผมปล่อย auto ครับแล้วจังหวะนี้โกโตะริวจิ skill มันเท่กว่าพระเอกอีกหรือเปล่าครับเนี่ยแม่งปาดรัวๆเลยครับผมในอนิเมะก็เท่ในเกมก็เท่เหมือนกันนะครับผมจังหวะนี้เสกโทมัสอังเดรมาทำอะไรได้ครับเนี่ยกระโดดทุบไปหนึ่งทีห้าหมื่น damage และประธานโกคุนฮีโชว์หน่อยได้ไหมครับว่าเขาทำอะไรกันได้นะครับผมอุ้ยอะไรอ่ะเหมือนเป็นทรงเป็นซับเลยดูดซึมดูดซึมอะไรไม่รู้แล้วเนี่ยอีกสามวิสามารถกด skill นี้ได้ผมก็ไม่รู้ว่ามันคือ skill อะไรเหมือนกันนะครับผมแล้วตรงนี้เบรกไปกดไปจะเกิดอะไรขึ้นโอ้ยเชี่ยราชาร้อยชั้นมาไงครับเนี่ยแล้วปาดไปตูมโอ้โหบอลเหลือเลือด เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แม่งไม่ลดง่ายๆนะครับแล้วเลือดผมทำไมมันเหลือเก็บครึ่งหลอดแล้ววะเนี่ยก็กดไปเลยกับโกโตะริวจิแล้วตามด้วยโทมัสอังเดรแล้วมี skill อะไรไม่รู้ก็กดไปให้หมดเลยผมการทานโกคุนฮีช่วยผมด้วยครับเลือดผมจะหายไปครึ่งหลอดแล้วแต่บอสตอนนี้ยังเหลืออีก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ skill ก็เอฟเฟกต์อลังการนะครับผมผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งด้วยแต่ว่าเอฟเฟกต์เกมนี้มันเวอร์จริงๆเลยนะครับผมสวยเกินไปไหมครับเนี่ยเกมนี้เอฟเฟกต์แบบสุดจัดประหลัดบอก skill อะไรมีกดให้หมดครับเหมือน mana ผมจะไม่มีเอ้ยอะไรอ่ะนี่มันความมืดครอบงำแล้วปาดไป แบบนี้บอกเลยว่าช่างเป็นคู่ต่อสู้ที่ไร้น้ำยาจริงๆเลยนะครับผมเอ้ยมันเท่ไปไหมเนี่ย skill จงหายไปซะอ๋อมันคือ ulti นะครับผมแล้วก็หวดไปมาเลยครับผมโกโตโกโตโกโตช่วยด้วยร่วมมือกับจินวูหน่อยโอเคมาครับโทมัสอังเดรซัดเข้าไปหนึ่งทีตุ๊บอ้าวบอสหายไปไหนวะอ้าวอ้าวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะอย่าบอกนะนี่มันคือ ulti ของบอสเฮ้ยเอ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 ้ยทรงไม่ดีนะครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยแล้วก็ประธานโกกุนฮีมาอีกครับผมและตรงนี้ skill อะไรไม่รู้เกาะแตกเบรกแบบนี้ก็ซัดไปเลยแล้วกันนะครับพี่ซงจินวูเอ้าทำ damage ดิเพื่อน เอ้า อันนี้อันนี้คือแบบ ulti ปิดฉากตายเลยเหรออะไรเนี่ยโอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการร่วมมือของ Hunter Number One นะฮะเรียกว่า เอฟ เอฟเฟกอะไรนี่อย่างอลังการเลยนะครับผมเกมนี้สวยงามมากและในเกมเอฟเฟกอลังการอย่างลื่นขนาดนี้นะครับเพราะในตัวเครื่องเนี่ยเขามี เอ ไอ Game Boost นะครับผมที่จะช่วยปรับ frame rate ในเกมให้อย่างเหมาะสมนะครับทำให้เราเนี่ยเล่นเกมได้ลื่นๆไม่มีหัวร้อนนะครับดูสิครับเลข damage ขึ้นแบบรัวๆสวยครบจบทุก damage ก็สำหรับเมื่อกี้เราอาจจะได้เห็นการร่วมมือกันระหว่าง Hunter อันดับหนึ่งของโกโตะริวจิแล้วก็มีซงจินวูนะครับผมแล้วก็มีโทมัสอังเดรวมถึงประธานโกกุนฮีนะครับผมที่ช่วยในการร่วมมือกันจัดการราชามดแล้วนะครับผมในเกมนี้เขาก็ยังมีโอกาสให้โกโตะริวจินะครับไปท้าดวลสู้กับซงจินวูกันอีกรอบนะครับผมซึ่งในอนิเมะหรือมังงะเนี่ยอาจจะได้สู้กันแป๊บเดียวแต่ว่าในเกมนี้บอกเลยนะครับว่าได้มันครับก็คือเกมเมื่อกี้เราอาจจะได้เห็น skill ของพี่โกโตะไม่ชัดไงแต่รอบนี้เราจะได้เห็นกันแบบชัดๆแน่นอนนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วนะทุกคนโกโตะริวจิเนี่ยแรกเริ่มเดิมทีแล้วนะครับเขาไม่ได้เป็นคนไม่ดีนะครับในเกม Solo Leveling เนี่ยเขาจะมีประวัติของตัวละครให้เราอ่านกันด้วยนะครับทุกคนซึ่งผมก็อ่านมาคร่าวๆแล้วนะครับผมแต่ผมจะมาอ่านให้ทุกคนฟังนะครับเนื้อหา story ในตัวละครนี้ไม่ได้มีการ spoil อนิเมะนะครับทุกคนรวมถึงมังงะด้วย Hunter Original วันนี้เสนอตอนโกโตะริวจิ
ให้เสียงภาษาไทยด้วยกิตงาย
นะนี่มันแปดแปดแปดเออเลยเออเลยไม่สามารถวัดค่าพลังได้ถ้าไม่สามารถวัดค่าพลังได้ก็แปลว่าวัดพลังเวทของเป้าหมายไม่ได้นะสิงั้นเขาก็คือ Hunter คนใหม่ญี่ปุ่นที่จะเป็น
Hunter Rank S โกโตะริวจิ Rank S
Hunter rank S ปรากฏตัวขึ้นอีกคนแล้วค่ะพลังงานของเขานั้นแข็งแกร่งจนบรรดา rank S ที่ไม่อยู่ในญี่ปุ่นเทียบไม่ติดโกโตะริวจิดาวเด่นลวงใหม่ของ rank S เชียร์นั้นเตี้ยนแตกสำเร็จได้อีกครั้งแล้วค่ะ
โกโตะริวจิ Rank S คนใหม่จัดการ monster ได้อีกครั้ง
ขีดจำกัดของเขาอยู่ที่ไหนกันนะคะ
ว้าหมาป่าเดียวดาย
อ้าช่วยด้วยเสบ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 ขอกำลังเสริมเร็วเข้าพวกสมาคมมัวทำอะไรกันอยู่ถึงยังไม่ส่ง rank S มาอีกแบบนี้คุณได้ตายกันหมดแน่
ก็ คุณคือ Rank S โกโตะริวจิ
อ้า แย่หมดที่เลยครับพี่จ๋าหมาป่าเดียวดาย
โกโตะริวจิโกโตะริวจิ Rank S คนอื่นมัววุ่นกับงานที่สมาคมเขาเลยมาคนเดียวเนี่ยนะทั้งนิสัยทั้งพลังต่างกับพวก Rank S ที่เหลือคนละเรื่องเลยอ่ะ
เฮ้ยอีเจคนนี้มันก็ rank S เหมือนกันนี่หว่า
ไม่ใช่ Rank S ธรรมดาธรรมดาแต่เป็นระดับชาติเลยมากกว่ามั้งผู้คนจะพูดถึงฉันยังไงฉันก็ไม่สนเพราะเป้าหมายของฉันคือการปกป้องประเทศให้ปลอดภัยเท่านั้น
ชิ เจ็บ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 
ผมโกโตะริวจิในฐานะ master แห่งกิลด์บัคเคนขอประกาศให้ทุกท่านทราบครับ
เจ็บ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 
ว่ากิลด์บัคเคนของเราจะให้ความสำคัญกับการปกป้องผู้คนมากกว่าผลประโยชน์ส่วนตัวและจะพยายามปกป้องความปลอดภัยของชาติอย่างเต็มที่ครับคราวนี้เขาไม่เข้าร่วมที่สมาคมของเราอีกแล้วเหรอมัตสึโมโตะชิเกโอะประธานสมาคมฮันเตอร์ญี่ปุ่น
ครับท่านแทนที่จะมาเข้าร่วมงานวันนี้เขากลับไปโฆษณากิลด์ตัวเองแทนครับถึงจะเป็น rank S แต่การประเมินงานของสมาคมระดับประเทศแบบนี้มันไม่เกินไปหน่อยนะครับ
ปล่อยเขาไปเถอะนะยังไงมันก็ยังไม่ถึงเวลาไงล่ะยิ่งใสซื่อและแข็งแกร่งเท่าไหร่ความเชื่อก็ยิ่งสั่นคลอนได้ง่ายเหมาะกับงานครั้งนี้พอดีเลยสิฮันเตอร์ระดับชาติผมไม่จำเป็นต้องสนใจสมญาอะไรพวกนั้นหรอกนะครับเพราะยังไงสิ่งที่เราต้องทำในฐานะฮันเตอร์มันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไป
แต่คนอื่นๆกำลังพูดถึงกันอยู่นะครับว่าถ้าไม่ใช่ฮันเตอร์ระดับชาติงั้นก็ต้องเป็นแค่ rank S ทั่วไปนะครับเพราะเรื่องนั้นสมาคมหรือหน่วยงานอื่นถึงได้ลดระดับการสนับสนุนลงเรื่อยๆยังไงล่ะครับพวกเราน่ะรู้ระดับพลังของคุณโกโตดีแต่สถานการณ์แบบนี้มันไม่ดีกับกิลด์บัคเคนของเราเลย
อืมถึงคนจะพูดถึงฉันยังไงฉันก็ไม่สนเพราะเป้าหมายของฉันคือการปกป้องประเทศให้ปลอดภัยเท่านั้นแต่ว่า
ฮันเตอร์ระดับชาติคิกคิกคิกในบรรดา rank S โกโตริวจิก็เก่งอยู่แต่ไม่ได้ขนาดนั้นก็จริงถึงโกโตจะไม่ใช่ฮันเตอร์ระดับชาติแต่เขาก็พยายามมาตลอดไม่ใช่หรือไงตอน dungeon แตกคราวก่อนก็ยังไปช่วยคนเดียวเลยเป็นคนยังไงกันถึงจะไม่ไปร่วมฮันเตอร์ระดับชาติเสียหน่อยอยู่ระดับเดียวกับโทมัสหรือไงแต่โกโตริวจิก็จับ monster มาตั้งเท่าไหร่ยังหยาบคายกับเขานักเลยในบรรดา rank S เขาก็พยายามมากที่สุดไม่ใช่เหรอนี่ยังพูดถึงฮันเตอร์ระดับชาติกันอีกเหรอโกโตริวจิเองก็คงไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นฮันเตอร์ระดับชาติหรอกมั้ง
หากยังไม่มีตำแหน่งที่เหมาะสมกับพลังมันก็เป็นเรื่องง่ายที่ผู้คนจะดูถูกพลังนั้น
ถึงโกโตริวจิจะเก่งแต่ก็ไม่ใช่ฮันเตอร์ระดับชาติหรอกคิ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 กสุดท้ายก็แค่ rank S ธรรมดาธรรมดาเห็นด้วยนะที่ไม่ใช่ฮันเตอร์ระดับชาติแต่ไงนิสัยใจคอและผลงานเขาก็ดีแต่ที่ญี่ปุ่นยังไม่เคยเกิดเกรด rank S เนี่ยก็ยังตัดสินไม่ได้สิถ้างั้นการที่เขาทำตัวเป็นฮันเตอร์ระดับชาติไปแล้วก็น่าขำกว่าอีกสิ
โกโตะริวจิต้องการพิสูจน์ด้วยเกรด rank S
งั้นที่เหลือก็แค่รอให้เกิดเกรด rank S ไม่ใช่หรือไง
ถึงฉันจะไม่มีสมญาฮันเตอร์ระดับชาติแต่ฉันก็มั่นใจในความสามารถของตัวเองฉันมั่นใจว่าจะไม่แพ้ทั้งหลิวจื้อกังและโทมัสอังเดแต่เขาก็พูดถูกฉันมันก็แค่ฮันเตอร์ rank S
โถ่ย
ที่มาถึงขนาดนี้เนี่ยแสดงว่ายอมรับข้อเสนอของฉันแล้วล่ะสิดีมากงั้นสมาคมฮันเตอร์ญี่ปุ่นอนุญาตให้กิลด์บัคเคนไปสนับสนุนเกรด rank S ของทางเกาหลีและสนับสนุนกิจกรรมในอนาคตของนายอย่างเต็มที่เลยละแต่กลับกันนายต้องใช้โอกาสนี้กำจัดพวก rank S ของเกาหลีให้สิ้นซากทำให้พวกมันไม่มีทางเลือกจนต้องมาพึ่งพาสมาคมฮันเตอร์ญี่ปุ่นของเราชิเจตนาชั่วร้ายเห็นอยู่ทนโทษน่ะมันไม่สำคัญหรอกฝากไว้ก่อนเถอะไอ้โมริโคโกโร่เดี๋ยวฉันจะไปเรียกโคนันมายิงเข็มใส่หลังคอแกอีกสักรอบสองรอบจะเป็นยังไงแต่ที่สำคัญที่สุดเลยอ่ะฉันต้องไม่ปล่อยสิ่งที่สำคัญของฉันให้หลุดมือไปข่าวนี้สิ่งที่คู่ควรกับพลังของฉันจะได้เป็นของฉันสักทีตำแหน่งฮันเตอร์ระดับชาติยังไงล่ะ
และนี่ก็คือ story ของพี่โกโตริวจินะครับผมก็เรียกว่าเลิกแรมเดิมทีเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ดีคนหนึ่งนะครับแต่ว่าความกดดันและสังคมรอบข้างเนี่ยหล่อหลอมให้เขาต้องเป็นคนแบบนี้นะครับผมแต่เจตนาของเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปนะครับผมก็คือการปกป้องประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับมาครับแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลานะครับที่จะเอาพี่โกโตริวจิไปไว้กับพี่ซองจินอูนะครับผมมาครับมาเริ่มกันเลยครับผมซึ่งการที่เราจะได้ไปเจอกับพี่ซองจินอูนะครับผมเราก็จะต้องไต่ระดับไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะเจอบอสระหว่างทางเนี่ยหลายตัวละครเลยนะครับและระหว่างทางเนี่ยเราก็จะต้องเคลียร์ monster ไปด้วยนะครับผม และบอสตัวแรกที่โผล่ออกมาก็คือราชาเขี้ยวราวานั่นเองนะครับผมซึ่งออกมาแป๊บเดียวก็โดนเราปั่นไปจะหมดหลอดแล้วนะครับ โอ้โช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 เรียบร้อยครับผมไปละหนึ่งศพ ว้าวแล้วบอสตัวแรกที่เราเจอก่อนที่เราจะไปที่จองจินอูนะก็คือฮังดงซูนั่นเองนะครับผม เรา skill ปาดอย่างเท่เลยครับผมนี่ไงมาดิครับ hunter No หนึ่ง number one ของทางญี่ปุ่นกับ hunter rank S ของทางเกาหลีที่ไปทำงานอยู่อเมริกาจะไหวกับพี่เหรอจ๊ะน้องดูดิครับโอ้โห skill แม่งเท่จัดโอ้โหถ้าเทียบกับซองจินอูเมื่อกี้นี่คนละระดับเลยนะครับผม skill ความเท่ผมว่าโกโตะริวจิเท่กว่าเยอะเลยนะครับผมมาตามตรงสกง skill อะไรโผล่มาเต็มเลยครับเนี่ยเปลี่ยนตรงเปลี่ยนตัวแต่ว่าใช้ตัวเดียวก็น่าจะพอแล้วนะครับผมแค่นี้ก็จะตายอยู่แล้วนะครับผมน้องจะไหวกับ hunter rank S ของทางญี่ปุ่นได้ยังไงแค่ rank S ของทางเกาหลีนะเรียบร้อยไปครับผมบอสตัวที่หนึ่งอย่างกีกี้ และบอสตัวที่สองที่เราเจอนะครับผมนั่นคือประธานโกกอนฮีนั่นเองนะครับผมไปเว้ยจัดการเลย hunter number one ของญี่ปุ่น ulti เปิดก่อนเลยละกันนะครับผม หมับเข้าให้ โอ้แล้วประธานแบบโอ้เจ็บสาหัสล้มแล้วไม่อยากทำอะไรเลยอ่ะแล้วตรงนี้ผมลองอนุญาตเปลี่ยนสกง skill เปลี่ยนตัวละครมาช่วยสักหน่อยละกันนะครับผมเชื่อในพลังของฉัน เข้ามาใกล้ๆแต่ตรงนี้เหมือนเขาบอกว่าเป็นตัว damage เลยนะครับผมการเวลาของอีกาอันนี้เรียกว่าไม่มีในมังงะแล้วก็ไม่มีในอนิเมะด้วยนะครับแต่ว่าเป็นตัว damage ของในเกม Solo Leveling นะครับผมแล้วดูมันฟันครับโอ้โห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 ขออนุญาตเปลี่ยนตัวมาอีกทีนึงครับผมโอ้โหปั๊บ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 แต่ว่าพูดตามตรงนะครับว่าไม่มีตัวไหน skill เท่เท่ากับพี่โกโตแล้วนะครับผมอันนี้แม่งเท่จริงแบบ Atomic Samurai อ่ะเอออืมอืมเรียบร้อยประธานโกกอนฮีและประธานโกกอนฮีก็ลงไป dance แล้วนะครับผมรอได้เลยพี่ซงจินอูฉันกำลังไปหานาย โอ้ยแล้วด่านสุดท้ายมาแล้วครับผมพี่ซองจินอู ใส่คุมแดงมาด้วยนะครับเนี่ยผมขออนุญาตไม่เปลี่ยนตัวละครเลยก็แล้วกันนะครับผมอุ้ยแต่พี่แกเขาถึกอยู่นะครับเนี่ยทำเป็นเล่นไปแต่เหมือนว่าเขาเกาะจะแตกแล้วครับผมแล้วก็ชาร์จคาตาน่าไปโอ้โหแม่งเท่จริงครับผมสกง skill ซันแดดฟันแดดสับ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 แล้วฟันพี่ซองจินอูยังไม่ทำอะไรผมเลยเลือดผมยังเต็มอยู่เลยนะครับเนี่ยโอ้โหโอ้โหพี่เขาไม่ทำอะไรเลยครับเหมือนจะเกาะแตกรัวๆแล้วสับรัวๆเปิดด้วย ultimate เปิดประตูมาครับผมปับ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 ยังไงยังไงขออนุญาตลองเปลี่ยนดูบ้างละกันนะครับผมตัวนี้เป็นตัว damage พี่ซองจินอูจะรับไหวไหมลองดูละกัน การเวลาข้างอีกา ปับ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 โอ้โหโอ้โหพี่ซองจินอูโอ้โอ้โอ้โดน damage แรงมากขออนุญาตปรับเปลี่ยนเป็นโกโตริวจิสับไปปับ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 เท่เท่เกินไปพี่ซองทำไมเขาดูไม่ได้ค่อยได้ทำอะไรผมเลยวะเนี่ยโอ้ยพี่โชว์ skill แล้วครับพี่จะโชว์ออร่าพลังแห่งความตายแล้วเขาเสกหมีโค้งออกมาแบบนี้บอกเลยนะครับว่าเขาจะทำอะไรได้อีกไม่ครับเหมือนเขาจะไม่ค่อยได้ทำอะไรแต่ว่าเลือดผมลดไป สามพัน โอ้แล้วจอขาวคำนี้ใครปาแฟดวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยกูโดนอะไรเนี่ยโอ้โหไม่รู้สึกว่าในสามตัวของผมนี่จะไม่มีสกง skill เกี่ยวกับ skill flash นะครับผมแต่ว่าพี่ซองจินอูน่าจะจัดระเบิดแฟดให้ผมนะครับเนี่ยเปลี่ยน job จาก Necromancer เป็นอะไรครับเนี่ยเป็น sniper เหรอปาแฟดใส่ผมเฉยแล้วเจอ ulti ไปแบบนี้สลับตัวมา buff ครับผมแล้วปิดท้ายด้วยเชื่อพลังในของฉัน buff ใส่เสร็จปุ๊บเปิดตัว damage ออกมาพี่ซองจินอุ้ยเดี๋ยวนะเลือดหกสิบเปอร์เซ็นต์อ๋อผิดตัวครับผมอันนั้นมันตัวน้องหมีแต่พี่ซองจินอูจะลงไป dance แล้วคือพี่มึงจะลงไป dance แล้วแต่ว่าพี่แกเลยไหมแล้วปิดฉากด้วยโกโตะปั๊บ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 เรียบร้อยจริงๆซองจินอูเนี่ยมันก็เก่งขึ้นตามระดับของด่านนะครับผมแต่ว่าด่านที่ผมเล่นอยู่เนี่ยมันเป็นด่านที่แบบง่ายนะครับผมถ้าเป็นด่านสูงๆเนี่ยก็ไม่น่าจะไหวนะครับ นี่ฟันหนึ่งทีเก็บดาบคาตาน่าหนึ่งครั้งนะครับผมโอเคครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการดวลหนึ่งหนึ่งของ Hunter ซองจินอูนะครับผมกับ Hunter โกโตะริวจินะครับก็บอกเลยนะครับว่าเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดแล้วก็โคตรมันนะครับผมเพราะว่าภาพเกมนี่นะสวยมากนะครับและที่ผมเล่นมาตั้งนานเนี่ยบอกเลยนะครับว่าเครื่องยังไม่ร้อนเลยนะครับผมเพราะเขามีระบบระบายความร้อนแบบ บี ซี นะครับผมที่สำคัญแบตถึกมากนะครับผมบอกเลยครับว่ามีความจุถึง ห้าพันแปดร้อย มิลลิแอมป์เลยนะครับผมแถมที่สำคัญเครื่องนี้เนี่ยชาร์จไวมากนะครับผมเพราะว่าเขามี สี่สิบห้า วัตต์ Super Boost นะครับเป็นยังไงบ้างครับทุกคนสำหรับการเล่นเกม Solo Leveling นะครับผมด้วยโทรศัพท์ Oppo เอ ห้า Pro ห้า จี นะครับบอกเลยนะครับว่าเครื่องขนาดนี้ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ แรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับกับอีกราคาหนึ่งนะครับผม เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับใครที่สนใจก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับผมก็ตอนนี้ก็จะมีสองสีนะครับก็คือสีที่ผมใช้สีนี้จะเป็น Boom Pink นะครับแล้วก็จะมีอีกสีนึงก็เป็นสี Mocha Brown นะครับผมและสุดท้ายถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับคลิปนี้แล้วก็ช่องนี้กันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ